เรามาขุดแร่ดีกว่านะ ก่อนนอนขุดแร่ อือได้ก้อนหินกูเหลือเชื่อ จะเอาแร่ไปขาย อืมไม่เอาหินนะ แอบได้ทองแดง โอ้โหโอ้โหได้แร่ทองแดง เออเจอบันไดลงอะ เออแร่เงิน ยิ่งลงไปชั้นลึกๆเนี่ยแร่มันจะยิ่งดีนะฮะแต่ผมไม่ไม่น่าถึงอะ น่าจะเหนื่อยก่อนครับ เราไม่ได้เอาตะกร้ามาด้วยนะไม่รู้คิดอะไร ลืมไปว่าเรากินผลไม้ไอ้เพิ่มพลังไปสองผลแล้วเราอึดขึ้นเยอะเลย ไม่งั้นปกติเหนื่อยไปแล้วเนี่ยป่านนี้นะนี่ยังไม่เหนื่อยเลยอะ โอเคกระเป๋าเต็มเหลือเชื่อ โอ้โหเจอแต่ตังค์สิบบาท รีบๆเจอสิวะเออทางลงเฮ้ยเราเราต้องเอาตะกร้าไปด้วย เอ๋ปาไปไม่เอาหินเออเจอทางลง นี่ถ้าเราลืมเอาตะกร้าลงนี่จบเลยนะ อุ้ยเหนื่อยยากมากอะยังไม่เหนื่อยเลยอะ ปกติต้องเอานี่แล้วลงไปนอนโรงพยาบาลแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โห เพิ่งเอาแค่นี่เองเพิ่งเคล็ดหน้าเอง ได้อีกสามได้อีกสามได้อีกสามดอกอะ เก็บ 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 เฮ้ยได้แร่แร่ทองแร่ทอง เฮ้ยโหโอ้โว้ว้าวโอ้ชิต โอ้ได้ผลไม้เพิ่มพลังเฉยโอ้ยังฟุกโอ้ยังฟุกเลยอย่างนี้ถึกถึกขึ้นอีกหนึ่งเท่าครับงี้ทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ตอนนี้สองทุ่มครึ่งเลยครับยังขุดเหมืองอยู่เลย ไปไปไป ยาวๆไปฮะยาวๆไปครับ มันมีโอกาสได้สองผลครับจากการขุดเหมืองอีกเหมืองหนึ่งน่าจะเป็นเหมืองไอ้นี่ครับ เหมืองเหมืองอะไรนะ เหมืองเหมืองสองนะฮะ โอ้แจ่มเลยแจ่มเลย โอ้งี้รวยเลยอะ บอกเลยว่าทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนเอ้ยเก็บบ้าเก็บทำบ้าอะไรก้อนหินเนี่ย ทิ้งไป อู้อู้ โหได้แร่ดีแล้วเริ่มได้แร่ดีแล้วครับ เมื่อกี้มันแร่แร่อะไรนะ mythic ปะน่าจะเป็น mythic นะครับ ไปไปไป ยันว่าง งี้ขุดเหมืองได้ยันว่างจะเก็บตังค์ทำอะไรครับเอ่อซื้อวัว <laughs> อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะไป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 ขุดต่อ โหนี่รวยเลยอะ บอกเลยว่ารวยรวยเหลือเหลือ ยังไม่เหนื่อยเลยอะโอ้โหลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับผม ชั้นไหนแล้วครับเนี่ยไม่เคยนับเลยยิ่งลึกยิ่งดีฮะ ยิ่งลึกยิ่งดีแร่ยิ่งหายากครับแต่แม่งก็ออกแต่ทองแดงไม่เป็นไรเรามีตะกร้าฮะตะกร้าเรา เหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะฮะใส่ได้เยอะมากครับ เฮ้ยแร่ mythic มาหน่อยเถอะโอ้โหโอ้โหแห้งโอ้โหเกลือโอ้โหเกลือเกลือเฮ้ย เอาหน่อยว่า เอาหน่อยว่า ออกหน่อยว่าออกกันเดียวแบบว่า นี่กูฟันลมด้วย เฮ้ย เออได้แล้ววู้ อันนี้เก็บไว้ได้เป๋าหนึ่งอันนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปอัปเกรดอาวุธฮะปึ๊บ อุ้ยอย่างนี้อัปเกรดไอ้นี่สบายเลยเก็บแร่ทองไว้อัปเกรดไอ้นี่ดีกว่าไอ้จอบเนี่ย เดี๋ยวเราฟันแบบฟันทีเดียวแบบตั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 บอะเคยเห็นปะ โอ้โหได้อีกแล้วดาเมจไทม์ไม่ใช่ดาเมจไทม์พูดผิด <laughs> mythic เอ๊ะเรามีแร่ทองอันนึงเดี๋ยวเราต้องดูว่าเราต้องอัปเกรดอะไรฮะ เอ่อนี่ไงนี่ไง บัวรดน้ำเราอัปเกรดขั้นสุดยอดได้แล้วแล้วก็ จอบนะครับอัปเกรดถึงได้ขั้นสามนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โหได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ดูดิ เพิ่งปาดเหงื่อแน่นอนจัดเลยอะ แม่งผลไม้สามลูกนี่แบบ สุดจริงสุดจริง <laughs> เอานี้ไปขายเอานี้ไปขาย ขุดใหม่ได้ขุดใหม่ได้ครับโอเคเราเก็บไปสองอันนี้ไว้วับ ใครโดเนทให้ผม โอซีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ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 ขอบคุณซีครับขอบคุณครับใครอยากโดเนทลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ ขึ้นเป็นสิริพูดเลยนะฮะ ตั้งใจทำมากเลยครับ <laughs> เรื่องเงินเงินทองทองนี่ตั้งใจทำมากเลยครับเฮ้ยนี่ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอวะ ทำไมมันไม่มีบันไดให้ผมลงแล้ววะอันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายปะดูดิขุดรอบห้องแล้วอะรวยรวยเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้น ใจเย็นใจเย็น อุ๊ย อุ๊ยขุดได้อันเดียวครับไอ้นี่เป็นชั้นสุดท้ายจริงดิ หู ถึกขนาดแบบขุดมาชั้นสุดท้ายเลยอ่ะนี่ นี่ไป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 อ้าวแล้วจะไปไงอ่ะ ไปไม่ได้นี่หว่า ไอ้นี่เต็มแล้วอ่ะ โอเคงั้นเราก็ ขึ้นไปข้างบนอันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วเนาะ เหมืองชั้นสุดท้ายโอเคจบจบจบกับการขุดเหมืองจบเลยนี่รวยเลยครับขุดเหมืองอย่างเดียวรวยเลย กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อเข้าไปในเหมืองเวลาไม่ลด นึกว่าเวลานับถ้าเวลานับนี่เช้าแล้ว เวลาเราเข้าไปที่ไหนเวลาจะไม่นับครับแต่ถ้าเวลาเราเดินอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเวลานับเท อ่าฮะ ต่อไปเราก็ขาย ขายนี้ไปอีกอันนึงครับ โอเค เก็บไว้สองอันนะไว้เอาเอาไว้อัปเกรดเอ่อ อุปกรณ์ทำฟาร์มครับ